ขนลุก อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี เปิดดวงปี 2568 ผวาน้ำท่วมใหญ่ ตอกย้ำคำเตือนที่พระเกจิดังหลวงปู่ศิลาเคยทำนายไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ส่งท้ายปลายปี 2567 รับปี 2568 กับอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี โหรชื่อดัง ผ่าดวงเมือง 2568 เศรษฐกิจ สังคม การเมือง ภัยพิบัติ โรคภัย สงคราม วงการบันเทิง ซึ่งเป็นการทำนายโดยลีลาดวงดาว ตำราโหรที่มากกว่า 50 ปี และตอกย้ำคำเตือนที่พระเกจิดัง หลวงปู่ศิลาที่เคยทำนายดวงไว้ก่อนหน้านี้ถึงบ้านเมืองประเทศไทย ดวงเมือง 2568 เป็นปีที่ดาวแปรปรวนตั้งแต่ปลายปี 67 ไปจนกลางปี 68 กันยายน 67 ดาวหลายดวงเริ่มแปรปรวนและจะแปรปรวนทั่วโลก ทั้งภัยธรรมชาติ อากาศ อุณหภูมิ หรือการแปรปรวนของจิตใจคน ความแปรปรวนมีผลต่อคน ปลาย 67 แปรปรวน ปั่นป่วน ไม่แน่ใจเหี่ยวเฉาอยู่ครึ่งปี เศรษฐกิจติดขัด การเงินเปลี่ยนแปลงทั่วโลก มีตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนคือดาวพฤหัสบดี ดวงโลกดวงเมืองอยู่ราศีเมษ มฤตยูอยู่ในการเงินการคลังของโลก ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 66 ยาวไป 7 ปี แปลว่าจากปี 66 ถึงปี 72 จะมีการเปลี่ยนแปลงการเงินการคลังทั่วโลก จะยกเครื่องใหม่ อาจจะมีระบบ AI เข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เป็นแบบเดิมจากนี้ไปถึงปี 72 ทั้งในและต่างประเทศ หรือพวกอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ คริปโต ยังไม่ถูกต้อง รัฐบาลกลางจะยอมรับต่อเมื่อ control มันได้ ระบบมันกลางๆลอยๆอยู่ แล้วเชื่อมโยงกัน วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 ดาวพฤหัสบดี โคจรการเงินในราศีพฤษภ การเงินการคลังของโลกและดวงเมือง และตั้งแต่เดือนกันยายน 67 ที่ผ่านมา คนทั้งหลายจะรู้สึกว่ามันไม่คล่อง ติดขัดอึมครึม ปีใหม่ไปจนตรุษจีน ปลายเดือนมกราคมก็ยังอึมครึม เศรษฐกิจไม่คึกคัก แต่หลัง 14 กุมภาพันธ์ ยกตัวอย่างเช่น ลิซ่า แบล็คพิงค์ จะมาขึ้นเวทีเคาน์ดาวน์ที่เมืองไทย ยังเป็นหน่วยงานของเอกชนจัดการเลย แทนที่หน่วยงานรัฐจะมียุทธศาสตร์เข้ามาโปรโมตตรงนี้ แต่กลับปล่อยให้เอกชนเอาไป ก็ในปีนี้ก็จะเริ่มขับเคลื่อนทายว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้การต่างประเทศท่องเที่ยวจะเข้ามาอย่างคึกคักที่พักที่กินที่เที่ยวรัฐบาลต้องมีการตอบรับททท.ต้องมียุทธศาสตร์ให้เก็บเกี่ยวนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากที่สุดหลังปีใหม่ประเทศไทยจะรุ่งโรจน์ท่องเที่ยวจะเป็นตัวนำเศรษฐกิจไทยจะคึกคัก พฤหัสเล็งเสาร์มีปฏิวัติ การเมืองแปรปรวนตามดวงเมืองในระยะเวลาที่ผ่านมาบทบาทการเมืองแผ่วไปมากปรากฏการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือหรือหลายจังหวัดกลายเป็นคนเห็นภาพบินบรรลือฤทธิ์เห็นบุ๋มปนัดดาไม่ได้เห็นบริบทของการช่วยเหลือจากภาครัฐหลังจากนั้นรัฐบาลก็เงียบครุ่นภายในหรือพรรคร่วมก็ไม่รู้จากนั้นดูเหมือนเกิดอาการเดี้ยงไม่มีกำลังแต่ปรากฏการณ์ของดิไอคอนหรือคนตื่นมากลบกระแสรัฐบาลหมดเลยคนไม่ค่อยสนใจเลยคนไปสนใจโหนกระแสหมดเลยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะมันไม่มีตัวตน ปี 68 ต้นปีจะมีความแปรปรวนหลายเรื่องต้องดูว่ารัฐบาลจะมีบทบาทที่ชัดหรือเปล่าถ้าไม่ชัดคุณจะหายไปเลยความน่ากลัวบนความเบื่อหน่ายความเกลียดความรักเป็นความคึกคักของการเมืองเล่นกับกระแสนี้สนุกแต่ถ้าเขาเบื่อแล้วคุณไม่มีค่าเลยนะคุณไม่มีตัวตนมันจะหมดหนทางแล้วมันจะเฉาไปหมดต้นปีรัฐบาลต้องมีบทบาท กลางปี 68 มีจุดเปลี่ยนจับตายุบสภา รอยต่อสถานการณ์แบบนี้น่ากลัวคุณมีสิทธิ์ไปได้อย่างฉับพลัน ช่วงวันที่ 13 พฤษภาคมถึง 2 ตุลาคมมันเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงแปรปรวนแต่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเล็งดาวเสาร์โคจรร่วมหรือเล็งมันคือปฏิวัติเมื่อดาวพฤหัสเล็งดาวเสาร์ถ้าคุณคิดไม่ดีนะล้อมเมืองหรือครอบงำ ด้วยกลไกบางประการทำเหมือนยุคเก่าปูพรมด้วยจังหวะแต่ไม่คิดยุทธศาสตร์ทำอะไรเพื่อบ้านเมืองตำรวจทหารมีอำนาจตรงและมีอำนาจรู้โดยปริยายการที่คุณแตะและก้าวล่วงเพื่ออำนาจเบ็ดเสร็จมันเป็นผลที่ไปสู่การปฏิวัติและเปลี่ยนแปลง 13 พฤษภาคม ถึง 2 ตุลาคมจุดว่าปิวรัฐบาลผมไม่บอกยุบสภานะแต่พูดว่ามีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงปรับใหญ่พลิกมันเป็นจุดที่น่ากลัว นายกคนต่อไปเป็นคนในเครื่องแบบถึงสงบ เราเคยพูดแล้วว่านายกหรือใครสักคนเป็นผู้หญิงแต่ประเด็นสำคัญคือตามดวงเมืองที่ว่ากันว่ารากดวงเมืองประเทศไทยมันคือดวงของคนที่จะเป็นนายกคือต้องเป็นคนในเครื่องแบบ บ้านเมืองถึงขับเคลื่อนไปได้พอไม่เป็นอายุของมันจะไม่ยาวนานหรือถ้ายาวนานมันอาจจะสังกตาย สังเกตนายกพลเรือนเราก็มีมา เช่น นายกชวนหลีกภัยที่อยู่ยาวๆเกิน3ปี เรารู้ผล เรารู้รสชาติว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ปฏิวัติ เรารู้รสชาติเป็นยังไง เป็นแบบของดวงเมืองมีข้อหนึ่ง คนคนนั้นถ้าไม่ใช่คนในเครื่องแบบ จะต้องมีความจงรักภักดี ประดุจหัวใจเดียวกับทหารหรือตำรวจ ของคนในเครื่องแบบ คือความหมายนี้รากจิตต้องเป็นอย่างนั้น แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่มาแบบนี้ ดังนั้นจะไม่สะดวกโยธิน ราหูทับราหู ราหูทับราหูดาราตกงาน วันที่ 5 พฤษภาคม ราหูที่ทับราหูเดิมของดวงเมือง จะโคจรย้ายราศีไปเป็นวินาศไปเป็นลาภะ ตั้งแต่ 16 ตุลาคม 66 ถึง 4 พฤษภาคม 68 ราหูจรเข้าเรือนวินาศของดวงเมือง เลยทำให้วงการบันเทิงซึมเศร้า หยุด เลิก ดาราตกงานเป็นแถว ปี 67 หลังวันที่ 5 พฤษภาคม 68 ราหูตัวแทนของเงาหรือมายา จะโคจรโดดเด่นในรอบ 18 ปี และจะอยู่ยาวๆไป 7-8 ปี จะมีดาราเกิดใหม่ ค่ายเกิดใหม่ รูปแบบเกิดขึ้นใหม่ อะไรที่เงียบ หรือคนที่ออกไปตั้งกลุ่มใหม่ได้ 2568 วงการบันเทิงจะเฟื่องฟู อังคารวิปริตสงครามคนบ้า ดาวบางดวงโคจรเคลื่อนย้าย3ราศี ทั้งที่ปกติเคลื่อนย้ายปีละ1ราศี เช่นดาวพฤหัสบดีตั้งแต่ 30 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม 67 อยู่ในราศีพฤษภ พอปี 68 ยังอยู่พฤษภ 12 พฤษภาคม จากพฤษภเข้าสู่เมถุน พอ 1 ตุลาคมเข้ากรกฎ ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบหลายปี แล้วมีดวงดาวหนึ่งที่น่าเป็นห่วง ดาวอังคาร ปกติจะพักมนเสิร์ตไม่เกินเดือนหรือ2เดือน แต่ครั้งนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงตุลาคม 67 ดาวอังคารโคจรวิปริต เดินหน้าถอยหลังถึงพฤษภาคม 68 พออังคารเริ่มพักปลายปี 67 เหมือนจะมีศึก แต่เราไม่ได้ก่อศึกนะ ต่างแดนมาปล้นไทย แล้วก็การสู้รบสงคราม ทั้งดวงเมืองและดวงประเทศ ถ้าจะเกิดสงครามจะเกิดตั้งแต่กันยายนถึงตุลาคม 67 ถึงมิถุนายน 68 มีชนวนเพราะดาวมันวิปริต ถ้าเกิดเกิดเลย เครื่องบินตกใหญ่ อุบัติเหตุหรือไฟไหม้ใหญ่ ภัยทางธรรมชาติ มันจะน่ากลัวไปจนถึงพฤษภาคม 68 ประมาทไม่ได้ สงครามโลก สงครามเชื้อชาติ อเมริกา รัสเซียมีแต่คนบ้าๆ ประธานาธิบดีอเมริกาเป็นคนบ้าชาตินิยม ยุครากเหง้า ยุคเก่า เขาจะเกิดสงครามในความบ้า กลุ่มประโยชน์ กลุ่มการเมืองเอื้อต่อกัน ปี 68 ถ้าก่อนพฤษภาคม มันไม่เกิดอะไรก็สบายใจได้ แต่ระวังจะมีใครไปกดอะไรตุ้มตามก็อันตราย จะมีสิ่งที่น่ากลัวสองอย่าง จากรอยต่อ ปลายปี 67 ต้นปี 68 สงครามและโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จากโรคเชื้อไวรัส คนไทยเตรียมออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพให้ดี ความแปรปรวนของดาวมันมีจุดที่น่าห่วง ตั้งแต่ปลายปี 67 ถึงมิถุนายน 68 ดาวหลายดวงราหูวินาศกับดวงเมือง พฤหัสบดีก็ยังไม่มีกำลังเท่าไหร่ ก็ยังน่าห่วง จะต้องมีมาตรการมาเกี่ยวข้อง ดูแลบริหารจัดการ มีโควิดเกิดขึ้นแล้ว น่าจะมีความระวังมากขึ้น ภัยพิบัติใหญ่ 2572 ถึง 2575 ต้องมองยาวปี 75 จะมีเรื่องน่ากลัวหลายเรื่อง แผ่นดินไหว แผ่นดินสไลด์ น้ำท่วม ผมและพระอริยสงฆ์หลวงพ่อศิลาท่านพูดแล้ว เห็นตรงกัน 2572 ถึง 2575 จะมีเรื่องเกิดขึ้นที่น่าตกใจ โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม สูงแค่ไหนก็สูงเท่าหน้าตักของพระใหญ่วัดปากน้ำ ราวๆตึก4ชั้น นานแค่ไหนก็ราวๆ6เดือน ถึงปีหนึ่ง กรุงเทพเป็นแอ่งกระทะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ